ถ่ายภาพกับน้องไรอันค่ะแล้วก็เรียนเชิญน้องคาชมี่ด้วยนะคะ
ครับ
เรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเฮียร้านระยองค่ะ ประธานจัดงานของเรานะคะให้มีงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ให้น้องทั้งคู่นะคะมาร้องเพลงค่ะให้กับพ่อพ่อแม่แม่ได้ฟังกันพี่ขาหนูขออนุญาตให้ช่างภาพตัวน้อยๆหนูเข้ามาหน่อยได้ไหมคะ ตัวน้อยอ่าตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละนะคะช่างภาพหนูตัวเล็กค่ะตัวเล็กตัวเล็กเนาะได้ได้ภาพไหมคะ หล่อไหมคะแม่แม่ แม่ ชื่นใจจริงๆอะไรนะ หล่อหล่อ
คนกลางหล่อคนกลางหล่อ
อ่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปค่ะเรียนเชิญนะคะตัวแทนค่ะจากทางศูนย์การค้าค่ะ ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชาค่ะจังหวัดชลบุรีนะคะให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และทางศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชานะคะก็เอื้อเฟื้อค่ะสนับสนุนสถานที่ดีๆแบบนี้นะคะให้พวกเราได้มาจัดกิจกรรมดีๆกันค่ะกับงานพฤกษาศรีราชามหกรรมพันไม้และสัตว์เลี้ยงตั้งแต่วันที่สามไปจนถึงวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองค่ะ ทางภาพได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เดี๋ยวแม่ๆใจเย็นๆเดี๋ยวหนูให้ถ่ายใจเย็นนะคะกราบขอบคุณค่ะตัวแทนจากทางศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คนะคะและกราบขอบคุณค่ะเฮียร้านระยองค่ะที่เกียรติขึ้นถ่ายภาพค่ะเอาล่ะทั้งสองท่านนะคะ นี่ค่ะทั้งสองท่านเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอพี่ชายอีกรอบหนึ่งพี่ชายเป็นคนที่ไม่เคยทิ้งหนูเลย ไม่เคยทิ้งน้องสาวคนนี้เลยค่ะแล้วก็ เวลาได้ ได้ได้รับกำลังใจจากพี่ไรอันก็คือ หนูมีแรงสู้ในการใช้ชีวิตทุกวันเลย
พี่ไรอันล่ะคะ
ครับ ก็คือเราก็คุยกันอยู่ตลอดครับคุณแบบว่าเออ เออเรามีปัญหาอะไรแล้วก็ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการเรียนการอะไรก็มีปรึกษากัน เวลาเรียนตอนนี้อกหักก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่ไม่เอาสินั่นน่ะไม่เอานั่นน่ะไม่เอานั่นน่ะไม่เอา
นะไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราตั้งใจเรียนอ่า
อ่าแม่แม่ให้น้องไรอันมีแฟนได้ยังคะ ไม่ชัดไม่ชัด
มีแต่แฟนคลับมีแต่แฟนคลับ
มีแฟนได้ยัง แฟนคลับมีได้ไหม
อ่ะ
รักไม่รัก สุดยอดมากโอ้โห พูดไปเถอะเขาไม่ให้อะไรหรอกจริงๆพูดไปเถอะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยไหมคะ
ครับผม
ถ่ายรูปกันหน่อยไหมคะเดี๋ยวช่างภาพของศูนย์การค้าเชิญด้านบนเวทีค่ะแม่แม่จ๋าป้ายไฟชูขึ้นมาป้ายไฟชูขึ้นมา อ่า
มารวมตัวตรงกลางกันเลยจ้ะแม่จ๋า อ่า
อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราหันหน้าไปทางโน้นกันดีกว่านะคะ
ใช่ใช่ใช่
แม่แม่จ๋าป้ายไฟอยู่ไหนป้ายไฟอยู่ไหนมาทางนี้มาทางนี้ มาได้ไหมลูก เอาตายแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตนะคะโอเค โอเคจ้ะ ได้ไหมคะ แม่แม่จ๋าเอาทางฝั่งนี้ไม่ได้เลยอะ อ๋อเจ้าโอ้โหเจ้าสี่ทิศเลยเหรอ อ่ะได้จัดให้อย่างนั้นก็ได้ค่ะ อ่ะพร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม
เบามากแม่หนึ่งสองสาม
เบามาก
ดังไม่รู้
อีกสักทีสิหนึ่งสองสาม
เด้
มันต้องอย่างนี้ อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม สุดยอดอะไรจ้ะแม่
อ่ะ
เอากล้องนี้ด้วย
ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ฝั่งนี้อย่ายอมแพ้นะอย่ายอมแพ้ฝั่งนี้นะคะ
มา อ่ามาครับ
อย่ายอมแพ้นะ
อ่ะหนึ่งสองสาม ดังกว่านี้แม่หนึ่งสองสาม
เบามาก สุดยอดค่ะ
โอเคครับ
อ่ะทางนี้ทางนี้
ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยมา
ครบยัง
ให้ครบครัน
เดี๋ยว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 
ตรงนี้ ค่ะอันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
ต้องเบาๆนะไม่แน่มันจะตึ้ง
เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะ ตรงนี้ก่อนนะคะ หนึ่งสองสาม พอเอาฝั่งนู้นข้างหน้าก็เอาทุ่มเทเลยเนาะ เออเอาช่วยกัน ฝั่งไหนเราก็เทหมดเลย ได้ยังคะได้ยังคะอ่ะขออีกทีขออีกทีหนึ่งสองสาม เขาไม่ถ่ายกับเราเราก็เอาเนาะ หมดได้ยังหมดได้ยัง หมดยัง ไม่ไม่เงินนะหมดยังตอนเนี้ย อ๋อยังยัง อะไรนะจ๊ะ ต้องตามอีกเป็นปีๆเงินยังไม่หมดใช่ไหม ไปตั้งซะด้วยนะคะ
จะได้ฝากอนาคตไว้กับแม่
ค่ะ สุดท้ายค่ะน้องไรอันน้องแมสมี่ขานะคะรบกวนอยากจะให้ฝากเชิญชวนค่ะให้คนมาเที่ยวงานของเราหน่อยกับงานพฤกษาศรีราชาค่ะ
ฝากก่อนเลย
ครับผมฝากงานด้วยนะครับผมกับพฤกษาศรีราชานะครับนี่น้องแมวน่ารักมากแล้วก็มีพืชพันธุ์ตรงนู้นสวยงามก็จะซื้อกลับไปด้วยแมวตัวนี้ก็น่ารักจะส่งหนูแมวไปด้วยนะครับฝากงานนี้ไว้ด้วยนะครับถึงวันที่ถึงวันที่สิบเลย
น่ารักสุดๆ ใช่สิบตุลา
นะครับยาวๆเลย มาหนูเชิญชวน
มาเดินเที่ยวมาเดินเลือกซื้อพันไม้กันได้นะคะราคาดีก็ราคาน่ารักด้วยนะคะเมื่อกี้แอบเห็นแล้วนะคะแล้วก็ฝากพวกหนูสองคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะน้องไรอันและน้องแคทจามี่มากๆนะคะที่เกียรติค่ะมามอบเสียงเพลงเพราะๆนะคะ ให้กับพวกเราได้ฟังกันค่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้น้องสองท่านพักผ่อนด้านล่างนะคะ แล้วก็สำหรับคุณแม่ๆนะคะท่านไหนที่อยากจะถ่ายรูปเนี่ย เดี๋ยวหนูขอความกรุณาเนาะต่อแถวกันนิดนึงเนาะอะไรอ่ะ อะอะไรอ่ะ ถ่ายยากแต่อยากถ่ายด้วยอ้าว อะไรเนี่ยครับบ้านข้างหน้าเนี่ย อ๋อถ่ายมาเยอะแล้ว